อันดับสี่กับอันดับห้านะครับกำลังจะเจอกัน
ครับผม
ไม่รู้ว่าใครเป็นที่สี่ใครเป็นที่ห้าไม่รู้เหมือนกัน รอบนี้จะเป็นรอบชิงของเขานะฮะ
ครับผม
พร้อมนะครับ พร้อม
ฮะ
รอบ ชิงอันดับสี่และห้าพร้อม
Okay, riders, random start.
รอบนี้มีทั้งหมดห้าถ้วยนะครับเรามาดูครับพี โม่
Riders ready, watch the gate.
ไปแล้วครับอาร์ซี่พีโม
เอามาสูสีมากลูกอาซี่และพีโม่พีโม่อยู่เล่น
โอ้โหสูสีฮะสูสีฮะ
พีโม่อยู่เล่นพีโม่
เนินต่อเนิน
ยังไง
ตามเข้าไปกำลังจะเข้าสู่
ยังไง
ยังไงยังไง
โค้งแรกอาซี่ตามเข้ามาอาซี่เข้าโค้งมาตามพีโม่มาติดๆตามพีโม่มาติดๆนะครับกล้องไม่ได้แพนตามเลย
พีโมเข้าก่อนครับ ซี่ตามมา พีโม พีโมมองหลังนิดนึงครับอาร์ซี่บอกว่าไม่รอเหมือนกัน
อ่ะพากไปก่อนนะครับตอนนี้ พีโม่มาแล้วครับพีโม่เข้าสู่โค้งที่สามนะครับโค้งที่สามตามด้วยอาซี่อาซี่มาแล้วอาซี่มาแล้วนะครับอาซี่ตามมาติดๆพีโม่
มาแล้ว มาแล้ว ถึงโค้งมาตามอยู่ อาร์ซี่หนี อาร์ซี่ตาม
พีโม่พีโม่กำลังจะเข้าโค้งสุดท้ายตามด้วยอาซี่นะครับพีโม่หลุดโค้งมาแล้วกำลังเข้าสู่สามเนินสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยอาซี่ตามมาติดๆและแล้วพีโม่ก็เข้าเส้นชัย ตามด้วยอาซี่เก่งมากนะครับเด็กๆทุกคน